สวัสดีครับอยู่ผม Mr songkham นะครับกล่าวสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับโอเคครับทุกคนวันนี้ผมก็อยู่ในเกม Seven Knight Re:Birth อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวหรือว่าอัปเดต ID ของตัวเองนะครับหลังจากที่ผมเล่นมาแล้ว30 วันเต็มนะครับ ID นี้เป็น ID สายฟรีที่ผมเล่นมานะครับโอ้โห1 เดือนมาดูว่า 1 เดือนนี้ ID นี้พัฒนาไปไกลแค่ไหนแล้วนะครับอาจจะช้ากว่าคุณหรือเร็วกว่าคุณอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าผมก็เล่นเกือบ24 ชั่วโมงอะครับเกมนี้ <laughs> ไม่น้อยหน้าใครอยู่แล้ว พูดเสเวอร์วางรายการงานสร้างเนี่ยโอเคเราไปดูกันนะครับว่า ID นี้เล่นมา 1 เดือนมีอะไรกันบ้างโอเค และนี่ก็คือหน้าตาของ ID ที่เล่นมา 1 เดือนหรือว่า 30 วันครบถ้วนนั่นเองนะครับคืออยู่เลเวล 62 นะถ้าเล่นวันนี้ก็น่าจะไปเลเวล 63 ได้นะครับแล้วก็อยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ 58 นะครับถือว่าอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ท้ายๆเลยนะครับกว่าผมจะได้โหลดเกมนี้มาเพื่อนๆก็เล่นไปนานกว่าผมแล้วนะคุณน่าจะเล่นไปแบบโอ้โห10 กว่าวันแล้วแหละ <laughs> ผมถึงจะได้เล่นมานะก็คือเริ่มช้ามากกว่าจะรู้จักเกมนี้นะครับพอรู้จักก็ติดเลยนะครับ ผมอยู่กิลStarry Wisdom นะครับเป็นกิลของพี่โคนานะครับก็สร้างมาโหตอนนั้นแบบ <laughs> 2 คนปั๊มเลเวลกว่าจะถึงเวล5นะแบบทุลักทุเลมากๆโอเคสำหรับการผจญภัยนะครับโหมดทั่วไปผมก็ตันแล้วนะครับ20-40นะครับเราอัปเดตนะส่วนฟาร้ายก็เพิ่งดันมาอยู่ที่6-1นะครับสามารถดันไปต่อได้อยู่นะครับส่วน raid ก็ทั้ง3 raid ไม่ว่าจะเป็น raid มังกร raid วัว raid ไฮราก็อยู่ที่ ชั้น 10 หมดแล้วนะครับสามารถ auto ชั้น 10 ได้ทุกชั้นเลยนะตอนนี้ส่วน arena นะครับซีซั่นก่อนผมก็จบในอันดับ561ก็ถือว่าไม่เร็วแต่ก็ถือแบบไร้กาจมากนะ น่าจะจบอันดับสูงกว่านี้ได้นะครับแต่ไม่เป็นไรก็ได้แค่นี้ก็เอาแล้วนะครับเพราะผมไม่ได้เน้นที่ arena มากเท่าไหร่นะครับ ส่วน dungeon พัฒนานะครับก็ชั้น 10 ครบหมดทุกด่านนะครับยกเว้นด่านแห่งความมืดนะครับด่านนี้ผมยังไม่ได้เล่นนะคือเล่นไม่ผ่านนั่นเองนะครับรอปั้นตัวก่อนนะ โอเคส่วนทางด้านของหอคอยก็ไปที่200แล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูดันหอ200ก็ไปดูได้นะครับก็เป็นคลิปที่ผมลงไปก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับ200ง่ายนิดเดียวเชื่อผม ส่วน arena เบสเซตก็โอ้โหอันดับไม่ต้องพูดถึงครับอันนี้คือยังไม่ไหวครับทีมเราสายฟรีก็กากแล้วนะครับสู้ใครไม่ค่อยได้นะรออัปเดตไปนานๆก่อนนะครับปั้นทีมไปแบบ 2-3 เดือนเงี้ยเป็นปีเงี้ยอาจจะสู้ไหวนะแต่ตอนนี้ อาจจะยังนะ อ๋ออีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคนในส่วนของหอคอยบททดสอบนะครับผมก็อยู่ตันที่14นะครับ <laughs> ตันเลย ผมอยู่ที่ชั้นที่14นะครับแต่ถ้าเล่นก็อาจจะไปจบที่20ได้แหละเดี๋ยวยังไม่มีเวลานะครับขอมีเวลาว่างค่อยมาดันกันเอาตัวกระชานะครับ และในส่วนของ arena นะครับปัจจุบันก็อยู่ rank 5,100 นะครับก็ถือว่าไม่เลวนะครับ <laughs> ไม่เลวอีกแล้ว ทีมป้องกันก็ชนะบ่อยอยู่นะช่วงนี้นะชนะบ่อยอยู่หลังจากที่ปรับเปลี่ยนทีมมานะครับ และในส่วนของด่านผจญภัยฝันร้ายเนี่ยผมก็สามารถดันไปต่อได้แล้วนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่มีเวลานะครับขอเวลาไปทำการ เก็บดาวก่อนนะครับช่วงนี้ผมกำลังทำการเก็บดาวอยู่นะครับเก็บให้มันได้3ดาวเพราะว่าเราจะเอาตัวกระชาจากตรงนี้นะครับพูดได้เยอะมากนะไปสุ่มล่าตัวทำ6ดาวตึงๆกันนะครับทุกคนไม่ใช่6ดาวดิ C6 นะครับ ผมทำได้น่าจะเป็นด่านพวกล่างๆเนี่ยอันนี้ผมกำลังทำอยู่นะครับยังไม่ ค่อยเสร็จเท่าไหร่นะครับ ส่วนด่านนี้นะครับด่าน3ผมทำเสร็จไปแล้วนะครับก็ได้รับหมดทุกอย่างไปโหด่านนี้ก็ไม่ค่อยยากนะด่าน3นะมันจะไปยากตรงที่ด่าน2นั่นแหละ2-30อันนี้ไม่รู้ใครติดตรงนั้นหรือเปล่าผมก็ติดเหมือนกันนะกว่าจะได้แบบ อีก3ดาวมันยากมากไอ้ตรงนั้น โอเคมีอะไรอีกไหม ในส่วนของสงครามเบ็ดเสร็จแล้วกัน นี่นะนี่คือในส่วนของสงครามเบ็ดเสร็จนะครับผมก็ ทีมประมาณนี้อยู่ลีกกากนี่เองนะครับแต้มประมาณ1,000กว่านะครับแต้ม1,700นะครับ ง่อยๆเดี๋ยวขอปั้นทีมก่อนนะครับทีมยังไม่ฟูลเท่าไหร่ตอนนี้อาจจะสู้ใครไม่ค่อยได้นะครับ ต่อไปเป็นในส่วนของสัตว์เลี้ยงนะครับสัตว์เลี้ยงของผมก็มีไม่ค่อยมากนะครับก็มีพวกกิกกี้กากาเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้เปิดอยู่แล้วสัตว์เลี้ยงนี้นะครับนี่สิ่งที่ผมปั้นมาก็มีประมาณนี้นะครับมีนกมีครีมีกระต่ายแล้วก็มีเฟิงน้อยนั่นเองนะครับประมาณนี้สำหรับสัตว์เลี้ยงของผมก็ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ส่วนมากสายฟรีเขาไม่เปิดสัตว์เลี้ยงกันหรอกนะใช่ไหม <laughs> สายฟรีไม่เปิดสัตว์เลี้ยงหรอกผมว่านะเปลืองจัดต่อไปเป็นในส่วนของอัศวินนะครับไปดูอัศวินว่ามีเยอะแค่ไหนนะครับนี่ตัวแรกนะครับน้องพรายไม่ต้องแปลกใจนะที่ภาพผมแบบ กากากขนาดนี้นะพวกผมปรับระดับ very high นั่นเองนะครับแบบโหดที่สุดแบบโคตรของโคตร very high นะครับ ขออภัยในภาพที่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะเพราะต้องปรับกากสุดนะครับถึงจะเล่นได้นะเกมมันตึงเกินไปปรับสุดไม่ค่อยดี <laughs> โอเคตัวแรกก็น้องพรายนะครับตัวที่2ก็คือยอนฮีนะครับยอนฮีตัวนี้ C5 นะครับวันนี้ผมทำ C6 ให้ดูเลยเพราะผมมีอีกตัวหนึ่งในคลังนะผมเปิดได้มาจากกล่องการันตีด้วยแหละนะครับแต่ยังไม่ได้ทำกะว่าจะมาทำวันนี้ทุกคนดูนะครับว่าสายฟรีก็สามารถทำ C6 ได้ภายใน1เดือนนั่นเองนะครับ <laughs> ถือว่าดวงดีมากๆนะครับผมนะตอนนี้นะยอนฮีตัวรักของผมเลยต่อไปคริสนะครับไอคริสนี่หลุด rate มาบ่อยจนเป็น C3 ไปแล้วนะตอนนี้ ไทโอ C2 นะตอนนั้นผมทำแค่ C2 ก็พอนะใคร C2 นะเมลคี C2 ตัวนี้ตัวบั๊กนะครับเพลตัน C2 นะครับในส่วนของแหวนนะแหวนผมก็มีแหวนทองแค่วงเดียวนะครับ drop จากฝันร้ายนั่นเองนะครับเกือบถึงการันตีเลยเล่นไปเกือบ 6,000 รอบไอ้น้องดูคิดดูดิ โอ้โหไม่รู้ว่าแบบคุณเป็นเหมือนผมไหมคือแบบฝันร้ายนี้ drop ยากมากไอแหวนทองเนี่ยยากสุดแล้วต่อไปวานิซ่านะครับวานิซ่าผมได้จากหอคอยอะไรพวกนี้ที่ดันหอคอยไปได้เปิดก็ได้มานะครับลินด้วยนะครับกะว่าจะทำลินอยู่นะครับตอนนี้ยังคิดอยู่ว่าจะทำลิน C6 ไหมนะครับผมลังเลอยู่นะเพราะถ้าผมทำตัวหนึ่งผมต้องเลือกอีกตัวหนึ่งนะตอนนี้ผมคิดอยู่2ตัวนะครับก็คือลิน1ตัวนะครับที่อยู่ในเป้าหมายต่อไปก็บิดกิตนะครับบิดกิตกับลินเนี่ยผมมาทำตัวไหนก่อน C6 คุณคิดว่าควรทำตัวไหนก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะเพราะผมก็ยังไม่มีความรู้มากเท่าไหร่สำหรับเกมนี้นั่นเองนะโอเค ก็น่าจะทำบิดกิต C2 <laughs> จะได้ไหมเนี่ยเลือกจากตู้ถาวรนะตู้ถาวรนี่แบบเข้าข้างกันจัดโอเคต่อไปก็ราเชลลูดี้นะครับลูดี้ก็กำลังจะปั้นอยู่นะจะทำเป็นทีมถึกบวกกับคริสด้วยนะครับ ทำเยอะๆทีมนะแบบไปลง arena เบสเซ็ตไงครับทุกคนเอสนี่ไม่ได้ปั้นเลยนะครับคือง่อยๆจัดเลยนะครับอันนี้ตัวอะไรอะออลลี่นะครับตัวเกลือ มาบ่อยจัดนะครับ ยูชิน C2 นะครับลีน่า C2 แล้วก็อลิส C2 นะครับเบกา C1 เอสบาดา C1 บัสคา C1 เดซี่น่าจะเป็น C1 นะอยู่ในคลังตัวหนึ่งครับยังไม่ตีบวกนะครับมิโฮก็เพิ่งทำมาเมื่อวานนี้ไปลง สงครามสิ่งประสาทนะครับพี่ดัมเนียซีกนะครับเซอินนะไม่ต้องปั้นแล้วเพราะว่าตอนนี้ใช้ใครนะครับ บาริสต้าใช่ไหมตัวนั้นอ่ะทากะนะครับอีวานนะครับอีวานก็ซีตันแล้วนะพวกนี้ซีตันหมดแล้วนะครับตัวกากาพวกนี้นะครับคือถามไว้นะครับไอตัวพื้นม่วงนี้ได้ใช้หมดทุกตัว <laughs> สนิปน่าจะหมดประโยชน์แล้วนะครับตัวนี้ก็ ยังได้ใช้อยู่นี่ประมาณนี้นะครับตัวที่ผมล็อกไว้ผมก็ใช้หมดนะครับนี่ประมาณนี้ ที่เป็น ฮีโร่ของผมนะครับก็คืออัศวินทั้งหลายแหล่นะครับนี่น็อกนะครับอันนี้ก็คิดว่าจะทำอยู่แต่ยังไม่มีเวลาขอแบบ ฟาร์มทรัพยากรแป๊บหนึ่งนะครับนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลที่ผมมีในดีสายฟรีที่เล่นมา1เดือนก็ได้ประมาณนี้นะครับทุกคนคิดว่าเป็นยังไงคุณคิดว่า เติบโตเยอะไหมหรือยังช้าไปหน่อยนะครับ <laughs> ใครที่แบบทำซียึดตึงๆปั้นตึงกว่านี้ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับส่วนผมได้แค่นี้นะครับใน30วันแรก ประมาณนี้นะครับ มาครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาคุณไปปั้นยอนฮี C6 กันนะครับหลังจากที่เล่นมาแล้ว30วันสามารถทำได้ C6 1ตัวนะครับสำหรับสายฟรีผมเชื่อว่าคุณก็ทำได้เหมือนผมจัดไปครับผมยอนฮี C6 ภายใน30วันสายฟรีของเราตึงจัดโอ้โหโคตรภูมิใจอะครับ ในส่วนของการทำ C6 นี่ผมคิดว่าน่าจะทำได้ง่ายนะถ้าทำจากตู้พิกอัพนะไม่ว่าจะเป็นตอนเริ่มต้นที่เป็นแทโอหรือว่าใครตอนนี้นะสามารถทำได้ง่ายๆนะผมแนะนำทำใครดีกว่านะแม่งลงได้ทุกสถานการณ์นะไอตัวนั้นทุก raid ทุกดันทุกแบบ map ที่มีเอามันลงได้หมดนะ <laughs> ตึงจัด นี่ โอเคนี่นะครับทุกคนยอนฮี C6 ของเราโอ้โห ตึงเปี้ยวว่ะโคตรเฟี้ยวโคตรเท่อะครับโอ้ยหลอกวันนี้ไม่มีอีกแล้วใช่ปะ <laughs> โคตรตึงอ่ะดูดิโคตรตึงโคตรอันตรายเลย skill ก็อัพหมดนะนี่ skill นี้นะครับที่เราต้องการ C6 นั่นเองเนี่ย passive ตึงๆเพิ่ม damage มา โหดร้ายมากจนฮีมาดูซิใครจะโดนผมแบบกระทืบตายนะ ผมคิดว่าคุณก็น่าจะทำได้นะสายฟรี1เดือนอาจจะทำได้ 2-3 ตัวก็เป็นไปได้นะแต่ว่าผมได้แค่นี้นะครับคือผมส่วนมากผมสุ่มตู้ถาวรเนี่ยเนี่ยที่ผม list ไว้ ในส่วนของตู้กาชาเนี่ยครับตอนที่ผมเริ่มมานะผมก็สามารถติดได้ตอนนั้นผมก็ list เป็นยอนฮีกับเมลคีไปก่อนเลยนะครับทำ C2 ไป2ตัวแรกเลยในดีของผมนะครับก็คือทำให้ทีมผมพัฒนาเร็วมากๆนะครับแต่ตอนนี้ผมจะทำลินกับบิดกิตดีไหมแต่ขอคางุระก่อนนะครับส่วนมากผมจะเปิดตู้ถาวรนี้นะครับเนี่ยตู้นี้เป็นตู้ที่ดีมากๆใครได้ตั๋วก็รีบลงเลยนะ <laughs> ฟาร์มตั๋วได้เยอะอยู่นะไอตัวนี้แบบโหก็ได้อยู่นะสัก 700-800 พันตั๋วนี้ได้นะจากด่านเนี่ยเราไปฟาร์มเล่นให้มันได้ทุกอันอะอยู่ไหนมีไปเล่นให้หมดนะครับทุกคนตั๋วตรงนี้นะอย่าพลาดเลยอีกอย่างในตู้นี้นะครับใครที่มี ruby นะครับหรือว่าเริ่มเล่นใหม่หรือสายเติมจัดได้เลยผมว่าใคร C6 นี่แบบตึงจัด นี่ก็ดีนะอากิล่านะครับเล่นกับทีมเดทผมว่าจะเปิดอยู่แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้นะผมว่าจะมารอให้มันเข้าตู้ถาวรก่อนนะครับค่อยมา list อากิล่าในตู้นั้นเอานะครับถึงจะได้ง่ายกว่าจากตรงนี้นะครับตรงนี้ผมขอล่าใครไปก่อนนะครับว่าจะทำใคร C6 ไม่รู้จะได้ไหมโลภมากไปหน่อย <laughs> ruby ไม่ค่อยมีแต่โลภมากอีกทีอันนี้ก็ไม่ใช่นะโอเค มาที่ผมพาทุกคนไป ลง arena ดีกว่านะครับ ไปลองดู arena ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับทุกคนทีมที่ผมใช้ลุย arena ก็ประมาณนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทีมตั้งรับหรือว่าทีมบุกโจมตีนะครับก็จะใช้เพลตันยืนหน้านะครับเมลคียอนฮียูชินแล้วก็ไพรนะครับใครมีโครนี่ยิ่งดีนะครับแต่ผมยังไม่มีโครก็เลยใช้ไพรไปก่อนนะครับในตำแหน่งของกายภาพนั่นเองแต่ว่า meta นี้กายภาพมันมาเลยนะครับส่วนมากผมกดไปเจอพวกกายภาพแล้วผมก็ เพแบบหมดลูปหมดรามไปเลยนะครับโอ้โหเจอแต่น้องข้างงูงาแล้วก็ไอ้ไข่ฟาดที่เดียวตายห่าเลยไอ้พวกนั้นโคตรตึงนะไอ้ใครนี่คือแบบโอ้โหนี่ขอแค่ได้ปล่อยอ่ะมันบอก <laughs> ตึงจัดไม่ไหวนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงสำหรับการลง PVP นั่นเองนะครับมานี่ใครมันเปิดมาดูดิลดไปแบบเกือบครึ่งอ่ะ เกือบตายแล้วเนี่ยนะ ทีมมันตึงอยู่นะอาจจะแพ้ได้นะครับ เราจะแพ้ได้ดีมันโอ้โหกายภาพมันโหดนะครับเจอกายภาพนี่ทีมเวทเราไม่ค่อยไหวอยู่แล้ว ยอดดีเซออกโอ้โห ดอกเดียวตัวมันฮิวแรงจังวะ ตัวอะไรฮิวแรงจัดเลย โอ้กี้มันเกือบตายแล้วนะตัวอะไรไม่รู้ฮิวเลือดเด้งเลย โอ้ตายไปแล้วแทโอมันยูชินผมสตันโดนไหม โอ้ไม่โดนว่ากากว่ายูชินผม โอ้ยูชินมึงกากอย่างเพื่อน โอเคโดนเรียบร้อยจังหวะนี้ผมอาจจะแพ้ได้นะดูดิโอ้แรงจัดใครนะปั้นเลยใครเนี่ยผมแนะนำสุดๆละ โหเพลตันโอ้โหโดนลุม เพลตันผมโดนลุมว่ะ5 ลุม 1ว่ะ จะไหวไหมถ้าไหวนี่แบบโคตรปาฏิหาริย์นะเพลตันซีดเข้าไปตายตัวหนึ่งเรียบร้อยหรือตายไปเทโอล้างบัฟไปดีน้อง จะได้โอ้มันแรงเกินไปว่ะ จับเอือน่าจะไม่รอดแต่ผมก็สะท้อนนะ สะท้อนมันเข้าไปสะท้อนนะไม่ตายตัวนึงเหอะ ก็ตายเกิดเลยเรียบร้อยเอามันเกิดไปรอบหนึ่งแล้วเนาะ จบครับผมไม่ไหวนะ PVP ขายเนี่ยบอทมันโง่เกินไปนะ <laughs> บอทมันโง่เกินไปโอ้ยใครเล่น PVP นี่ปิดจอทิ้งเลยนะครับรับบ่ได้ไอ้รับบ่ได้เล่น PVP ดีโอ้โหไม่กล้าดูเลยเสียจิตเลย โอเคในส่วนของร้านค้านะครับเดี๋ยวผมมารับของฟรีก่อนนะครับวันนี้เพิ่งเข้าเกมมาด้วย โอเครับของฟรีหมดนะครับนี่ ในส่วนของร้านค้านะผมก็จะซื้อให้หมดเลยนะครับที่มันขายตรงนี้นะตังเราหาได้ง่ายอยู่แล้วนะครับปัจจุบันนะแต่เริ่มต้นอาจจะยากหน่อยนะก็ต้องเลือกซื้อนะ แต่หลังๆมาก็ชิวๆแล้วนะครับหาโคตรง่ายเลยนี่ครับขอแค่คุณมีกุญแจนะลงไปก็เรียบร้อยครับมาเรื่อยๆ <laughs> ตังอะไรมาเทมานี่ซื้อหมดนะผมซื้อหมดอันนี้ก็อะไรเนี่ย ตัวทองเหรอน่าจะเป็นตัวสีดาวกากๆเลยนะ นี่กุญแจ80ผมซื้อเลยนะครับคุ้มๆอันนี้คุ้มจัด ใครเจอแบบนี้ก็ซื้อได้เลยนะครับ สำหรับสายฟรีนะ นี่ประมาณนี้ โอเค ซื้อให้หมดหมดแล้วนะครับประมาณนี้ ซื้อหมดในส่วนของกล่องกุญแจนะครับสายฟรีผมแนะนำให้ซื้อจนถึงกล่อง80เลยนะครับกล่อง80นี้คุณสามารถเหมาได้เลยนะจนถึงกล่อง100นะครับกล่อง100นี้ ถ้าเลือกพูดในเรื่องของความคุ้มในส่วนพูดของ80ก่อนนะในส่วนของ80นี้ได้กำไรอยู่แล้วนะครับแต่พูดในส่วนของ100สายฟรีอย่างเราอาจจะเสียเปรียบนะครับถ้าเล่นไปอาจจะถ้าซื้อนะก็จะเสียประมาณ200ขาดทุนประมาณเนี้ยขาดทุน200แต่เราจะได้ทรัพยากรอย่างอื่นมาไม่ว่าจะเป็นเงินเป็น ตัวไก่อย่างเงี้ยตัวไก่กิกกี้พวกนี้ก็ได้มาเยอะมากก็สามารถไปทำการ อัพหรือว่าไปผสมนะเอา O7K ได้ในอนาคตนะครับโอเคน่าจะประมาณนี้ แนะนำเลยซื้อนะครับไอ้กล่อง80นี้คุ้มสุดละ ต่อไปเป็นในส่วนของกิลนะครับกิลที่ผมสังกัดอยู่ก็เป็นกิล Starry Wisdom นะครับใครที่อยากเข้าก็มาเข้าได้นะครับหัวหน้ากิลก็คือพี่คนนักของเรานั่นเองนะครับเข้ามาได้นะมาช่วยกันดันๆหน่อยนะ <laughs> คนก็ยังเยอะอยู่นะครับโอ้โหช่วงแรกกับพี่คนน้าแบบปั๊มแบบระบับระบอมมากเลยเนี่ยโอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับการอัปเดต ID ของตัวเองก็คือรีวิวที่เล่นมา30วันนั่นเองนะครับก็น่าจะได้ประมาณนี้สำหรับผมนะครับแต่ถ้าเป็นคุณอาจจะได้เยอะกว่านี้หรืออาจได้น้อยกว่าผมก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะครับว่าเป็นยังไงบ้างเล่นมา30วันนะครับตอนที่คุณเล่นถึง30วันนะแต่ปัจจุบันนี้ผมว่าคุณน่าจะเกิน30วันแล้วแหละนะจะ40 50วันได้แหละบางคน <laughs> โอเคลาไปก่อนครับสวัสดีครับ